การจัดการแข่งขันเรือใบชิงชนะเลิศต่างๆ รวมถึงทีมชาติไทยต่อไป โอกาสลงแข่งขันเพื่อหาประสบการณ์ให้เกิดทักษะ จากสนามแข่งขันในระดับ
ฟินโกลฟีดนะครับ ซึ่งเรือประเภทนี้นะครับนักกีฬาประเทศของประเทศไทยเนี่ยจะได้เห็นเยาวชนนะครับที่เป็นแชมป์ประเทศไทยเป็นไปไม่ได้เลยนะครับถ้าหากขาด
ทั่วกันนะครับ ขอให้เป็นกำลังใจทุกคนครับ เชิญเลยไปเตรียมตัวกันได้เลยป่ะ
อยู่หน้าทัพเรือค่ะ
ฮะ
อยู่หน้าทัพเรือภาคที่3
แล้วทำอะไรอยู่อ่ะอยู่ข้างหน้าทัพเรือ
แม่ขายของค่ะ
แล้วโดนเขาหลอกมาเล่น เดี๋ยวมาหานะ เดี๋ยวนะ จุดประสงค์ก็คือ เราต้องการที่จะให้นักกีฬาเนี่ยได้มาพบปะ แล้วก็ได้แสดงฝีมือ กันนะครับ รวมทั้งเป็นสนามที่สำคัญนะฮะที่เราจะได้มีการคัดตัว นักกีฬานะครับสำหรับ ไปทำการแข่งขัน ที่แมตช์สำคัญในต่างประเทศนะฮะในปีหน้าก็คือมี เอเชียนบีชเกมแล้วก็เอเชียนเกมนะฮะสองรายการที่สำคัญนี่นะครับ
หวังว่าสักวันเธอจะเจอทางที่ดีถึงแม้เราสอง